ไอ้แม่แดงผ้ามวนบ่เนี่ยสาวลินดาดาผ้ากันมวนให้ย่าแม่เล่าได้เบิงให้ย่าแม่เล่าได้ฟ้อน ให้ย่าแม่เล่าได้มีภูมิอกภูมิใจให้เล่าได้ดีใจกับการมาล่ำถวายมื้อนี้เด้อ อ้าวกบสายฟ้าเป่าแค้นมัน อุ้ยจะมันพูดอ่ะ กบสายปลาจะเป็นเล่าเฮ็ดดีพี่น้องเอ้ย อ้วนนะ <laughs> อันนี้แม่นไหมคือเป็นหยังโอ้ยบ่แม่น อ่ามึงเอ้ยว่าแม่นไหม
คุย
<laughs> คุยคนขี่คุยตัวนี้
คนคุยไงครับ
เอิ้นว่าคุยกับว่าโม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอา นี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านลูกหลานนำมาเผยแพร่ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าภูมิปัญญาชาวบ้านดนตรีมโหรีมาจากไสหมอแคนมาจากไสมาจากลำไม้ลำอ้อนี่ล่ะจังได้มาเป็นมโหรีให้เฮาได้ฟ้อนได้ม่วนกันดนตรีเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านคือดนตรีอีสานเสียงพิณเสียงแคนดังอยู่หม่องใดแสดงว่าคนอีสานกองกันอยู่หม่องหันเด้อพี่น้องเด้อ เตยแต่ โอ้ ตัดไป
เลือกกินแบบน้องเนยงั้นต้องเล
อร่อยโดนใจทุกคนเรื่องรสยกให้เลย
โซไดคือแบรนด์ที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องเสียวฟัน
ใช้แล้วคือฟันไม่
อันนี้เป็นแม่แดงผ้ามวน โอ้ยมาผู้งามเถอะแม่แดงมื้อนี้แม่เฮ็ดองค์ตรงอยู่ โอ้แม่แดงเราบ่เป็นคนขี้ไล่เด้พี่น้องเอา ตอนนี้ย่าแม่เฮากำลังมาฟ้อนน้ำลูกน้ำหลาน แม่ชื่อว่าแม่สีนวล อ่าสิ่งหลักสมรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้ล่ะมา โอ้ย ลูกอังน้ำหมอแก่นพี่น้องเลยมึงดูหุ่น โอ้เป็นอ่อนอัวเป็นมั่วซั่วจังไหนผู้เอาเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อลูกเจ้าดอก <laughs> แม่สีนวลเรามักจังซี่ล่ะมักให้ลูกให้หลานลื่นเรื่อง โอ้ยเบิ่งสาวลิ้นดูพี่น้องมาผู้งามเดี๋ยวนี้เฮ็ดเพิ่นเวินอยู่ แม่แดงกับผู้งามเด้อแม่แดงเด้อ บ่มีผัวจักคนเด้อเนี่ยเป็นสาวเบิด เอาลมเอ้ยลมเอาลมเอ้ยลมแล้วพอลมตีฝ่าไหลมายาวๆลมตีฝ่าไหลมายาวๆคือเขาหักที่นี่มองฝ่านางแงนผู้คิดแล้วแค้นปานยกลิ้นติ่งนิ่งทั้งในส่วนใจอาคันลมหันลมวาดผู้สาวใจเป็นไปย้ำลมพัดไม่ใจจริงวีบอนใจดังคอนมาทุกวันดีมองลำชีเมื่อยามมันแรงแสงตาเมื่อมองตรงลงทาใช้มาเมืองน้ำยามแรงฟังชีณที่นี้หาดฟังใจข่าวเขามีนั่งฟังลำชีส่งลงลอยเล่นยามเย็นลอยลองเด้อพี่แลรองมาลอยเล่นมวนดีเอบัดนี้น้องพี่นี้ไก่ไปน้ำผ้าแม่อำคานีมีแฟนซ้ำผู้ใจดำคือทานรักหวานข้าวส้มขมคำนำลอง อนงเจ้าคงลืมพี่ อนงเจ้าคงลืมพี่ลืมผักชีนี้ไปเวินเวินโอ